สวัสดีครับผม ศุภสิน คลีนิคเกษตร กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำเทคนิค การปรับตั้งคาบูที่ มันเบาไม่ได้นะครับ สตาร์ทยาก ก่อนไปดูกันก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เริ่มกันเลยครับผม สำหรับคาบูตัวนี้ได้ทำการล้างมาแล้วเรียบร้อยนะครับ และมันก็สตาร์ทยาก นิดหนึ่งแล้วมันก็เบาไม่ได้นะครับ เบาแล้วก็จะดับอย่างเดียวเลย นะครับ ปรับจูนที่ตัวน็อตข้างคาบูแล้วก็ ยังเหมือนเดิม แต่มันจะมีวิธีนึงนะครับ เดี๋ยวจะลองปรับสกรูน้ำมันดูนะครับ ว่ามันจะเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ถอยออกมาสัก ครึ่งรอบ ลองดูครับ ส่วนวิธีล้างคาบูจะแนบไว้ที่ท้ายคลิปนะครับผม กดเข้าไปดูกันได้เลย นี่นะครับ อาการมันก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีที่ว่านี้ก็คือ การปรับจูนที่ตัว เข็มน้ำมันนะครับ หรือเข็มเร่งนะครับ โดยใช้ไขควงแบนตัวเล็กๆนะครับ มันจะมีรูอยู่ตรงกลาง ตรงที่ลูกศรชี้นะครับ ปกติแล้วมันจะมีฝาปิดอยู่นะครับ ให้เปิดฝาออกมาก่อนนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ผมแกะออกแล้วนะครับ โดยการหมุนตัวเข็มเร่ง หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ อันดับแรกไม่ต้องหมุนไปเยอะมากนะครับ หมุนไปสักครึ่งรอบก็พอครับ แล้วก็ลองสตาร์ทดูนะครับ ถ้ามันเร่งได้ไม่เต็มที่ก็ปรับสกรูน้ำมันด้านข้างคาบูด้วยก็ได้นะครับ ลองฟังเสียงดูแล้วก็ ปรับจูน ตามที่ต้องการครับ ถ้ามันเร่งมากเกินไปก็ให้หมุนกลับมาสักนิดหนึ่งนะครับ หรือไม่ก็คอยฟังเสียงดู ถ้าหากรอบมันสูงเกินไปก็ ปรับกลับมานะครับ ลองหมุนดูแล้วก็ลองเร่งดูนะครับ คอยฟังเสียงดู การหมุนเข้ามากออกน้อยมันขึ้นอยู่กับตัวคาบูนะครับ ว่ามันเป็นคาบูเก่าหรือคาบูใหม่ แล้วก็ตัวเครื่องด้วยนะครับ ว่าเครื่องเก่าหรือเครื่องใหม่ สำหรับคาบูตัวนี้เพิ่งเปลี่ยนไปได้ไม่นานนะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้ค่อยได้ใช้งาน จึงทำให้เกิดปัญหานะครับ เปลี่ยนไปก็ประมาณ 1 ปีละ ตัวนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเครื่องตัวนี้ ก็ถ้าท่านใดมีปัญหาอะไรก็คอมเมนต์มาสอบถามกันได้นะครับ หรือว่ามี เทคนิคดีๆ ดีกว่านี้ก็ แนะนำกันได้นะครับ ไม่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูกันว่าจะมี ความรู้สาระดีๆ อะไรมาฝากอีก ก็อย่าลืมกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ